รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ
เพื่อนๆ เวลาเราลงทุนอะไร สิ่งที่เราต้องการจะได้กลับมานั้นคือผลกำไรใช่ไหมคะ และเพื่อนๆคิดว่าจะมีสักกี่คนมองว่าการขาดทุนคือกำไร ถ้าเพื่อนๆคิดไม่ออก เดี๋ยวหนูดีจะเฉลยก็ได้นะคะ ก็คือในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเรายังไงล่ะคะ ซึ่งหลักการทรงงานที่ว่าการขาดทุนคือกำไรของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นั้น เป็นอีกหนึ่งหลักการที่ทำให้ประชาชนชาวไทยมีความสุข และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เป็นภาพที่พระองค์ทรงเสด็จไปเยี่ยมราษฎรทั่วถิ่นทุรกันดาร จึงทำให้พระองค์เข้าใจปัญหาความทุกข์ยากของราษฎร พระองค์จึงใช้พระปรีชาสามารถในการแก้ไขบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎร เช่น ด้านเกษตรกรรม อาทิ โครงการฝนหลวง โครงการหญ้าแฝก โครงการแก้มลิง โครงการแกล้งดิน และโครงการเศรษฐกิจพอเพียง
หลักการทรง
อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสองค่ะ จะตั้งใจเรียนค่ะ ทำตามคำสอนของพ่อที่พ่อสอนมาค่ะ ทำแต่ความดีไม่ทำความชั่วแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัตดาวรรณ แซ่ฟ้าค่ะ อยู่ชั้นป ห้าทับหนึ่งค่ะ เรื่องความสามัคคีค่ะ ความรักกันค่ะ ทำความดีค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า บอกว่า ถ้าอยากให้ประชาชนอยู่ดีกินดี ก็ต้องลงทุน ต้องสร้างโครงการ ซึ่งต้องใช้เงินเป็นร้อย พัน หมื่นล้าน ถ้าทำไปเป็นการจ่ายเงินของรัฐบาล แต่ในไม่ช้าราษฎรได้รับผล ราษฎรอยู่ดีกินดี ราษฎรได้กำไร ถ้าราษฎรมีรายได้ รัฐบาลก็เก็บภาษีได้สะดวก เพื่อให้รัฐบาลได้ทำโครงการต่อไป เพื่อความก้าวหน้าของประเทศชาติ ถ้ารู้รักสามัคคี รู้เสียสละ ประเทศชาติก็จะก้าวหน้า และการที่คนอยู่ดีมีสุข เป็นการนับที่เป็นมูลค่าเงินไม่ได้ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ตัวแทนของปวงชนชาวไทยที่ได้เข้าเฝ้า เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาดุสิดาลัย พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน วันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่